แต่ก็บ่รู้คือกันว่ะ บ่แน่ดอก อาจสิเอาผัวก็ได้
เสียผัวมื้อใดก็บอกเด้อ สิได้ไปจีบ
ถ้าอ้ายบอกว่าบ่ฮักเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าอ้ายไปมีผู้ใหม่เจ้าสิให้นำอ้ายบ่ก็แค่อยากถามความรู้สึกของคนรอสิตามหาอ้ายบ่ถ้าอ้ายหายไป ถ้าบ่มีคนบอกฮักเจ้าสิคิดจั่งใด ถ้าอ้ายบ่เคยโทรหาบ่เคยสนใจ
ถ้าข้อยมักผู้ชาย เอื้อยว่าสิดีบ่
หลังและจะเก่ายังไง
ว่าแต่เจ้าก็หุ่นดีเนาะ เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
แน่ อ่านกินติ อ่านกินติ
ก็บ่ล่ะ
อยากหุ่นดีก็ต้องออกกำลังกายแหล้วเนาะ จ่อยจ่อยจั่งซี้นี่บ่ได้ออกกำลังกายจักเทื่อแม่นบ่นี่
ก็ออกแหน่บ่ออกแหน่อะ โดนโดนเทื่อ
คันซั้นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้ายสอนให้เนาะ พร้อมไป มา ถอดเสื้อออก
หือ
ถอดเสื้อออก
เอ้า ต้องถอดนำติ
ถอด บ่ถอดสิรู้ติว่าหุ่นเป็นจั่งใด จะได้ฝึกถูก
อุ๊ย บ่ถอดบ่ได้ติข้อยอายนมแหม
อายเฮ็ดหยัง ผู้ชายคือกัน ถอด คันบ่ถอดบ่รู้ว่าหุ่นเป็นจั่งใดเดะ สิได้ฝึกถูก มาสิถอดให้เด้อ
มา พร้อมแล้ว
อืม ก็บ่ใหญ่ปานใดเดะเนาะ
อิหยังบ่ใหญ่
กล้ามบ่ใหญ่ แต่โครงสร้างถือว่าโอเค เล่นได้
แล้วเราสิเล่นแบบใดบัดนี้
นี่
อุปกรณ์นี่นะ
แม่น เล่นได้ คือกัน
ไหนบอกว่าเล่นฟิตเนสไง
นี่แหละฟิตเนสบ้านเรา โอเค
มา
ก่อนอื่นมายืดตัวก่อน เดี๋ยวสิพายืด จั่งสิได้บ่เจ็บตัว อ่า ท่าที่หนึ่ง โอเค สูงสูง
อ่า
ด้านข้าง อึบ ใช่
โอ๊ย อย่าเฮ็ดแรงหลายมันเจ็บ โอ๊ย โอ๊
โอเค กบตัวไปทางหน้า
ฮะ
กบตัว
กองดากนี่ติ
แมนกองดากนี่แหละ
โอ้ยเจ็บหลังอะ
ขาวคือดาวเต้น มีแต่รอยแผลเป็นบ่สด
มาเลยตูนน้องกูแท้ มันสิสมหวังบ่วะ
ที่ขาลายก็ย้อนบักหอยคัน ปูปลาข้าวพี่ชายต้องไวหน่อย โดนบักหอยกัดลายแล้วขาฉัน เป็นตาสังคักแท้บักหอยคัน เก่าทุกวันขาฉันก็เลยลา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 ย
แต่มันก็เป็นตาหักของมันอยู่เนาะ เออว่ะ คืออยู่ตัวละ อีห่านี่ว่าหยังนี่
มึงเห็นอีหยัง มึงเป็นแอบแอบซ่องๆอีหยังซึ่งเบิ่งอีหยังอยู่
โอ้ย อย่าปาก
เป็นหยังเดี๋ยวนี้
กูกำลังเบิ่งบักกล้องกับบักถังอยู่
กล้องกับบักถัง
โอ้มึงก็เบิ่งที่ล่ะพุ่น นั่นเบิ่งที่ล่ะ
อ้าย
เป็นหยัง
กูหลับบ่ได้กูหลับบ่ได้
เอ้า มึงเป็นหยังคือสิหลับบ่ได้
อีกับเบิ่งเนี่ยบักถังน่ะตั้งแต่เลิกกันกับอีชาดำอะ ละลิกละลี่คักสะดีสะดิ่งคัก
เอา
เว้ย กูเลยนายขั้นแขวเละ
เอาแล้วมึงสิไปว่าเขาเฮ็ดหยัง อีนี่มึงอิจฉาเขาซั่นบ่เนาะ โอ้
แม่ ก็เล็กๆน้อยๆอะกูไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้
โอ้ย มึงก็เบิ่งติล่ะแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมามันก็เป็นตาหักของมันอยู่ เออเออแต่ว่าถ้าเขียว
หยัง
อันให้กูถามเนี่ย เป็นหยังบักถังมันคือเลิกกับอีซาดำวะ
โอ้ยอีนี่มึงมาปึกแท้ ก็เบิ่งเนี่ยเป็นหยังหลักฐานอะไม่เห็นอยู่ทนโทษทนโทษเต็มหน้าเต็มตา อีนี่
มันก็เป็นตาหักของเขาก็อยู่น้ำกันอยู่มันก็สิเป็นอีหยังมันเป็นหมู่กัน
อย่าว่าเป็นแต่หักเถอะตั้งแต่กีดนะบักถังนั่นนะ มันอยู่น้ำกันกับอีชาดำ มันมีเมียผู้เดียวล่ะตะเกีย
เออ
บัดเนี่ยนะมันจึงได้มึงมันเสือกอยากได้ผัว พุ่นน่ะละลิกละลีครับเบิ่งหน้าเป็นแต่มีความสุขแห้ง
อ๋อ แสดงว่าแบบนี้บักก้องน้องกูก็ต้องมีหวังอย่างแน่นอน
มึงมาอีหยังก่ออีนี่มาว่าไม่ชัดๆดู
โอ้ยมันไม่หยังดอกโอ้ยอยากหูน้ำกูหลาย
เอาอีนี่แหม
เฮ้ยมาบอกนะมึงล่ะกูหนีดอก
มาเบากูก่อน
บ่อะมาบอกนะมึงหรอก
เอาอีนี่แหมมาเบาก่อน
โอเค ท่าต่อไป เหยียดขาออกมานะตั้งขึ้นนิดนึงโอเค นะ
เดี๋ยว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  ท่าอื่นบ่ได้ติท่านี้มันเป็นแปลกๆจั่งใดบ่รู้
อิหยัง ท่านี้แหละซิกแพ็คสิได้มา ถ้าบ่เฮ็ดกล้ามบ่ขึ้นเด้ ถ้าอยากมีซิกแพ็คต้องเฮ็ด โอเคบ่
แล้วซั่นเจ้าหันหน้าไปทางอื่นได้บ่
สิหันไปเฮ็ดหยัง มันก็แนมบ่เห็นตั่ว
หันไปโลดนะ เป็นจั่งใดบุ
สิลักไก่ติ
บ่ล่ะสิมาลักไก่หยังข้อยสิเฮ็ดครบตามบอกเลยจักเทื่อก่อ
เอาสามเซต เซตละสิบสองเทื่อ
เออนั่นแหละหันหน้าไปก่อน
เป็นหยัง เขินบ่
โอ้ยบ่ล่ะสิมาเขินหยังดูนี่เอาเอากะซั้นเล่นโลดเฮ็ดก็เฮ็ดงึดหลาย
โอเค ขยับมาดีๆ
โอ้ยจั่งใด
สามเซต เซตละสิบสองเทื่อเด้อ โอเค พร้อม เอาแขนไว้ <laughs>
พี่บ่ อ๋ออ๋อแขนไว้อย่างงี้
โอเค พี่ลองหัวข้างหลัง ขึ้นมาเลย มาสิบสองเทื่อหนึ่ง อ๊บ สอง ดี เก่งหน้าท้อง สาม
อยากถามความรู้สึกของหัวใจ ถ้าหากว่าเจ้าเป็นคืออ้าย เจ้าสิเสียใจคืออ้ายบ่
เจ็ด
หันไปทางอื่นไม่ได้ติ
อืม ทางนี้ละ
หันหน้าไปทางอื่นไม่ได้เหรอ
อืม อึ๊บ
ถ้าอ้ายบอกว่าบ่ฮักเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
เยี่ยม แปด
ถ้าอ้ายไปมีผู้ใหม่เจ้าสิให้นำอ้ายบ่ก็แค่อยากถามความรู้สึกของคน
เก้า สิบ สองเทื่อ
เอา
รอสิ
คือว่า
อึ๊บ
ตามหาอ้าย
สิบเทื่อ
สิบเอ็ด
บ่ถ้าอ้ายหายไป
ครั้งหนึ่ง
ถ้าบ่มีคนบอกฮักเจ้าสิคิดจั่งใด
สิบ สอง โอเค
ถ้าอ้ายบ่เคยโทรหาบ่เคยสนใจ บ่เฟซบ่ไลน์บ่มาถามไถ่เจ้าสิคิดจั่งใด สิเสียใจคืออ้ายบ่
ตามเขาสอ หัวใจคนรอยังบ่ท้อหมดหวัง ฉันเอาที่ จะทำความฝันให้พังแต่ยังมีหวังคือแรงใจ เอ้ามาแล้วบ่หาม
ครับ เฮ็ดหยัง
ยิ้มเป้ยเป้ย คือสิมีความสุขเนาะคือสิฟินเนาะ
ฟินหยังล่ะ
หือ
เขาฮอดก็บ่สนใจ
เอ้าบ่สนใจจังใดเอกะเบิ่งทรงคือเด้ล่ะอืม ใจเย็นๆเย่ได้ยินข่าวมาว่า บักถังน่ะมันเป็นเกย์ โอ้ บ่แน่โตอาจสิมีสิทธิ์ก็ได้ เสื้อเอี้ยนี่เป็นหยัง
ผู้ใดบอกเจ้า
เอ้า ก็อีซ่าเขียวหมู่อีซ่าดำนั่นเด้มันเว้าสู่เอฟัง
เขานั่นน่ะ ตั๋วผู้สาวเขาซื่อๆ
เอา
ผมมันยังถึกตั๋วเลยว่าเขาเป็นทอม
อีหยังของสูเนี่ย กูรับบ่ได้กับพวกสูแล้วเด้นี่กูเริ่มสิสับสนแล้ว อีหยังของพวกสูวะโอ๊ยปวดหัวมั่วเก่าน้ำพวกสูซะเหลือเกิน จักอีหยังบุ เออ แต่ว่าล่ะ ไอ้สิมีหยังสิบอกตัวเด้
ว่า
สิเฮ็ดหยังน่ะ ก็ฟ้าวเฮ็ดซะ คนเฮามันอายุบ่ยืน มักเขาน่ะก็ให้บอกว่ามัก เฮ็ดได้ยินข่าวว่ามื้ออื่นน่ะผู้สาวเขาสิกลับมาแล้วเด้ บ่แน่เด้ เขาอาจสิกลับคืนดีกันก็ได้ อืมเฮ็ดบ่อยากให้เห็นตัวมันนั่งโศกนั่งเศร้าแบบนี้อย่าเป็นห่วง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คนเฮาน่ะ คันสิเป็นเนื้อคู่กันน่ะ อยู่ไกลปานใด มันก็มาพ้อกันคือเก่า จำคำไว้ไว้เด้อ เฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ด อย่าไปให้แนวกินแล้ว
ครับ
เอา กูคือเคิมมานี่ โอ้ยสิได้ผัวอีหลีติบาดนี่
<coughs> เป็นหยัง คักเนาะ ตั้งแต่ได้ผัวเทิงหล่อเทิงใหญ่ เทิงยาวเทิงขาว บอกมาแล้วอิจฉาแฮง
มั่วแล้ว แบบว่าใส่
มั่ว มั่วจะใส่กูบ่ได้มั่วดิล่ะหลักฐานก็เห็นกูก็เห็นอยู่เต็มตา
บอกไปทัวนะมึงนี่
มั่วไปทั่วจังได๋
มีธุระอีหยังก็เว้ามาอีชาอูหลง
โอ้ย กูถือชาเขียวมึงอย่ามาเปลี่ยนให้กู
เอออีเขียว
เอ้ย นี่แม่ไม่ ย่ำอย่าซ้ำเติมกูไร
รีบพูดมากูจะกลับบ้าน
กว่าเป็นมึงอ่ะ ตัวไอ้ชาดำมันซื้อว่ามึงเป็นเกย์บ่ได้แท้มึงก็เป็นอีหลีเนาะถัง งึดไหล
ไร้สาระ
เออ ก็บ่มีหยังหลายดอก เพียงเท่าว่ากูอยากมาบอกมึงอะว่ามื้ออื่น อีชาดำมันสิกลับมาแล้วและที่สำคัญน่ะนะ มันฝากมาบอกมึงว่า มันอยากให้มึง มาเห็นหน้างามๆของมันที่มันไปเฮ็ดมาใหม่อ่ะก่อนหมู่เป็นคนแรกเข้าใจบ่
หน้าไว้บีคลินิกน่ะ
แม่น
โอ้ยคือสิงามขึ้นหลายเนาะ
อยู่แล้ว งามแน่นอนล่ะแต่ว่ากูก็มาบอกมึงซื่อดอกว่ามึงจะไปบ่ไปก็เป็นเรื่องของมึง
โอ้ยกูจะแม่งขี้เดียดปากมึงคัก โอ้ย
กูลืม
โอ้ กูตกใจ
ผัวมึงอ่ะคันมึงเบื่อมือใด กูขอเด้อ กูมัก
ผู้ใดผัวกู
บักก้องนั่นเด้
เขาบ่เอามึงดอก
เอาเป็นยังเขาสิบ่เอากูกูงามป่านนี้หุ่นก็ดี
มึงเบิ่งแต่หน้ามึงเนี่ยคันลอกคราบเครื่องสำอางออกนี่มึงมีหมองไปตะเบิง คิ้วหรือสะพานพระรามแปดนั่น แล้วนั่นแก้มหรือดากลิงนั่น ปากหรือหีง่วนั่นกูถามเนี่ย มึงมีอย่างงามจังมอง
เอาบักกี่แม่กูก็งามป่านนี้ได้แหละผู้บ่าวก็มักกูเบิดบ้าน
ไปมึงกลับบ้านไปเลยไปส่องกระจกอยู่บ้านมึงไป
ยัง เอากูบ่งามอีหลีติทาง
ไปไปส่องกระจกอยู่บ้านไปเร็วๆขยะหูนั่น เบิกส่งผมเนี่ยกูว่ากูจีเขียว
ด่า กระดากู
ไปนะแม่งว่ายืนเบื้องดากไว้อย่างเอาเอามาเบปากให้งื้อถือว่าอยู่
ด่ากู
โอ้ยกูละเงือดแต่ละคน ปานผีบ้าโลด อีหมูย่อกับพ่ออีหมูย่อ อีชาเขียวกับพ่ออีชาเขียวอีหมอจิมนี่ไม่ต้องว่าถึงผีว่ายกกำลังสิบ กลับบ้านดีกว่า
เอาวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ถังบ่
อืม
มื้ออื่นว่างบ่
เป็นหยัง
พาไปเล่นในเมืองแหน่
อืม มื้ออื่นบ่ว่างแหม มีนัดแล้ว
นัดกับไผอะ
อืม นัดกับหมู่อะ
อืมอืมอืม คันซั้นเดี๋ยวอ้ายไปผู้เดียวก็ได้ ส่ำนี้เด้อครับ
โอ้เดี๋ยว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 ชาเขียวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอินก็ได้เนาะ
โอ้ย จะมาว่ากูเฮ็ดอีหยังบุอีนี่ก็ได้ มาด้วยขวัญเอ้ยเบาหวานกับความดันกูขึ้น
กูกับหัวกับหัวกูเถ่าคักแล้วแล้ว
โอ้ ย่านี่ถ้าต้องบักโดนแล้วอีอนาถกับจักงานเดี๋ยวมันสิมาบุ อืม
โอ้ยมันนัดกูมือนี่ได้ไหลชาดำก็ได้มันก็ว่าสิมาอยู่ได้ล่ะเดี๋ยวอดใจถ่าจักหน่อยก่อนเดี๋ยวมันก็มา
กูถ่าจนกูดำเพิ่นเหรอพวกนี้นี่ห้อนก็ห้อน
มันบ่ตัวกูดอกมันบ่ตัวกูดอก
อืม
โอ้ย สะอ่อนให้
โอ้เบิ่งตาขากูก็ว่างามหรอกที่นั่น
แม่น
ฉันมีโชว์มาฝากหมู่เธอนำ
โน้ตรีมิกซ์
มันก็เป็นช่วงนั้นบัดนี้
โอ้ มัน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 ถือมีดหมอแล้วมันเสียสินติ
มันเป็นประสาทเนาะบัดนี้เนาะ
โอ๊ย ทำเป็นไปงอกไปโง่ออกมา เฮ้ย ถ้ากูมีงูแท้ๆกูยังบ่ปากจะคำ
ถาม
ยัง
อย่าปากไปไอ้ดัง ตัวเขาเจ้าว่าเฮาสองคนน่ะแปลงแล้ว
เอาตี
แม่น
แต่พ่อว่าจังไดเนาะ
บ่มีงู
มันมาแล้วมันมาแล้วเออ
เอาผมมือต้อนรับชาดำโฉมใหม่ค่ะ อุ้ย
ป๊าด ชาเขียว
สาว
มันกับผู้งามปานนี้ตี
งาม
มึงสู้แต่งตัวหยังกันนี่
เอา กับแต่งตัวมาต้อนรับตัวเด้
แมน
เข้ากันปะ
สวย
กูว่าเป็นชุดไว้อะไร
เอา
ชาดำมึงคืองามขึ้นหลายแต่เพื่อนสาวโอ้ยกูดีใจคัก
ป๊าดนี่ตีซ่าดำ เฮ้ยใหญ่เคยเห็นตั้งแต่น้อยๆพุ่น พวกหน้าเสื้อว่าใหญ่ขึ้นเฮ้ยสิผู้งามป่านนี้
โอ้ยมันก็หัวกะงามนี่ล่ะแต่เกี้ยมันก็กะหลีกกะลาดคือมึงนี่ล่ะ
เอา อ่านี่
ชาเขียว ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย
ฉันสวยแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ปาดซาดำ หมอเขาก็นี่ละมีเห็นตัวงามป่านนี้ตีตัวนี้ ปาด ฮานาเอาไว้ไปเฮ็ดน้ำเลยเด้อ เลยอยากไปต่อขาแหม
อืมห่าเลย
วิหาเทือเอื้อยสูง เอื้อยสิไปประกวดมิสทิฟฟานี่ ย่อชีกับย่อชีเถอะว่า เจออีย่อขี้ตายไปเลยค่ะ มิสทิฟฟานี่ปีหน้าต้องเป็นของเอื้อย นั่นบ่
อีห่ามึงเอ้ยเขาบ่รับต่อขาดอก
เอา สิเป็นหยังแต่ฉันมีเงินแหม
มีเงินกับเฮ็ดบ่ได้ดอก จังมึงนี่นะ กูว่า ทางที่ดีนะมึงตายแล้วก็เกิดใหม่ซะ
อีนี่ว่าเป็นตะตบปากอีหลีนะสัว มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้สมบ่สัว
บ่ได้
บักทางบ่มาบ่
ชาดำกูก็ไปบอกมันแล้วล่ะแต่ว่า กูก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาบ่
ชาดำ เอาจังสี่ใส่ว่านั่นมามีเมื่อย ไปนั่งกินน้ำกินทาซะก่อนไปนั่งเศร้าเมื่อยซะก่อนเจ้าค่อยมาว่ากันเนาะ
ขาน้องบอกขาวคือดาวเต้น มีแต่รอยแผลเป็นบ่สดใส ทาโลชั่นแล้วมันก็ไม่หาย ที่ขาลายกะย้อนบักหอยคัน